จบเนาะเดี๋ยวเราไปอีกคลิปดีกว่าเดี๋ยวจะไม่จบเวลานะอ่ะไปดูอีกคลิป
เอาหันไปทางจอ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เนี่ยแหละ
นักเรียนสัมมาสิกขาฐานช่าง วางตัวไม่เหมาะสม ไม่ทำตามกฎระเบียบผิดศีลห้า ครูบาอาจารย์ว่าไม่ได้ เพื่อนๆก็หนักใจ เพราะเขาถือว่าเขาทำงานหนัก ทำไมคนทำกสิกรรมนี่ไม่หนักเหรอ คนทำงานอะไรอื่นๆนี่ตื่นแต่เช้าแต่ดึกก็มาทำตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองบางคน ตีสี่ตีห้าก็ต้องตื่นกันแล้วตีสามครึ่งเขาไม่หนักหรือไง อาตมาไม่ได้ไปแบกไม่ได้ไปทำคนหินด้วย อาตมาไม่ได้ไปทำกสิกรรมด้วย อาตมาทำงานเนี่ยหนักไหม ทำไม เห็นว่าตัวเองต้องไปลุยไปแบกของหนักไปทำอะไรนะว่าตัวเองทำงานหนักจริงมันเป็นรูปธรรมที่เห็น แต่ในการทำงานนั้นคนอื่นเขาก็ทำมันไม่ใช่เบาหลายคนเราก็บอกยอมรับได้ว่าโอ้เขาก็ต้องเอาภาระอย่างนี้งานเขาก็หนัก อ่าอย่างพรตะวันนี่โอ้โหหนักไหม นะ อ่า ดูแลครัวได้ก็ทำโอ้โหเดี๋ยวนี้ยิ่งต้องทำต้อนรับแขกต้องทำอะไรต้องทำกันอยู่ตรงขนาดอย่างเงี้ยเขาไม่หนักไง เห็นว่าทำครัวเห็นห่อซอยๆหั่นๆผัดๆอย่างเงี้ยก็ดูเขาไม่หนักเหรอ ทำทั้งวันเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่เหมือนกันนะ คือมันเข้าข้างตัวเอง จริงคนแบกหินมันก็หนักเห็นชัดใช่แต่คนทำอะไรอาตมาก็ว่าอาตมาก็ทำงานเต็มที่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่หนัก เพราะฉะนั้นคำว่าหนักหมายความว่า ด้านหน้าเดียวมิติเดียวหนักคือมันแบกไม่ขึ้นเท่านั้นเองเลยหนัก นะหนักคือแบกไม่ขึ้น หนักมันไม่ใช่เท่านั้นนะ นะ เนี่ยครูบาอาจารย์ว่าไม่ได้เพื่อนๆก็หนักใจเพราะเขาถือว่าเขาทำงานหนัก ทำงานชิ้นสำคัญในพ่อท่าน งานชิ้นสำคัญของอาตมาคืออะไร ถูกต้อง สร้างคน พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็พูดนำขึ้นไปแล้วก่อนแล้ว งานชิ้นสำคัญของพ่อท่านเขาขึ้นตรงกับหัวหน้าฐาน ไม่ฟังครูส่วนกลาง คนนี้กำลังทำสังฆเภท ตั้งมุ้งตั้งคณะมีหูเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็มีอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่เข้ากับหมู่ โดย มีกลุ่มมีหมู่มีมุ้งมีคณะ คนนี้กำลังทำอนันตริยกรรมกำลังสร้างสังฆเภท จำไว้ คิดให้ดีคิดให้ออกว่าคืออะไร ทำไมอาตมาว่าสังฆเภท เป็นอนันตริยกรรม มาทำเป็นใหญ่มาเบ่งมาอะไรได้ไง ที่นี่มีแต่แบบมาลดอัตตามาลดอะไรแต่ยิ่งเป็นหัวหน้ายิ่งความเป็นความสามารถได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้นำทำยิ่งต้องถ่อมตนต้องอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งไม่พยายามที่จะสร้างอำนาจมาให้แก่ตัวเอง คนไม่สร้างอำนาจให้แก่ตัวเอง คนนั้นจะมีอำนาจที่จริง คนสร้างอำนาจให้แก่ตัวเองคนนั้นได้อำนาจปลอม อะไรนะที่ เขียนเป็นสโลกเอาไว้คน เมื่อกี้ก็มีเสียงเปิดกันนะ ปราชญ์ย่อมไม่สร้างไม่ทำให้คนอะไร จำไม่ได้เลยเราก็เรียบเรียงเขียนมันไม่ง่ายภาษา ปราชญ์ จะไม่สร้างอำนาจให้แก่ตัวเองเพื่อ อะไรให้คนเกรงคนกลัว
ไม่สร้างอำนาจให้ตนเองจนคนเกรงไม่กล้าติ
จนคนเกรงไม่กล้าติ ส่วนผู้รู้ผู้ฉลาดเท่านั้นไม่ใช่ปราชญ์จะสร้างอำนาจให้แก่ตนเองจนคนเกรงคนกลัวไม่กล้าติ นั่นคิดดูดีๆนะคนเข้าใจผิดตัวเองจะใหญ่จะเบ่งไม่เบ่งไม่มีใครกล้าติไม่มีใครกล้าละลาบละล้วงนึกว่าตัวเองใหญ่ นั่นแหละ จะพูดตรงๆก็คือโง่ไม่ได้ฉลาดจริงเลย ฉลาดจริงปราชญ์เขาจะไม่ทำอย่างนั้นหรอก เขาจะยิ่งพยายามไม่สร้างอำนาจให้แก่ตัวเองจนไม่มีใครกล้าติกล้าเตียนกล้ากล้าว่ากล้ากล่าว คนที่ไม่มีใครว่าไม่มีใครกล้ากล่าวนั้น มีอยู่สองคน คนที่เขานับถือบูชาจริงๆเขาก็ไม่ว่าไม่กล่าวและยอมยกแล้วเขาก็ดีจริงๆด้วยเขาจะไปว่าไปกล่าวอะไรเขาดีหมดแล้ว เขาดีจริงๆแล้ว คนมีคุณค่าจริงๆกับคนที่แย่ที่เลวจริงๆอีกเขาก็ไม่กล้าว่าไม่กล้ากล่าวเพราะเขาเลว เลวแล้วร้ายด้วยไปว่าเดี๋ยวมันเตะเอา ไปกล่าวไปติเตียนเดี๋ยวมันเตะเอามันฆ่าเอา เพราะฉะนั้นก็มีสองคน คนที่ไม่มีใครเขากล้าว่ากล้ากล่าว คนหนึ่งเขาก็ยอมรับเลยว่าไม่โอ้ไม่ว่าไม่ได้ต้องยกไว้เลยเชิดชูบูชากับอีกคนหนึ่งก็คือคนที่แย่อย่างที่ว่าคนที่เลว เลวและร้ายด้วย เพราะไปว่าไม่ได้คนเลวแล้วร้ายด้วยเดี๋ยวเขาก็มาทำร้ายเราเขาก็ไม่กล้าว่า เพราะอย่าไปสร้างเลยสร้างอำนาจให้แก่ตัวเองเพื่อที่ตัวเองจะไม่มีใครกล้าว่ากล้าติ คนที่มีคนว่าคนติอยู่นั่นเป็นบุญ แม้แต่อาตมาทุกวันนี้มีคนว่าคนติอยู่ก็ยังรู้สึกว่าเป็นบุญ อัตตามันไม่เข้าใจง่ายๆนะมันหลงตัวเองมันไม่ง่ายนะมันไม่รู้ตัวง่ายนะมันรู้ตัวยากนะ เพราะอย่าไปตั้งริอ่านสร้างอัตตาชนิดนี้ให้แก่ตัวเองเข้า อย่าไป อย่าไปริอ่านเชียว เนี่ยทำเป็นใหญ่เบ่ง สร้างหมู่สร้างกลุ่มนั่นสังฆเภท จะสร้างหมู่สร้างกลุ่มสร้างคณะและสังฆเภท ไม่ฟังครูส่วนกลางครูควรจะไปปฏิบัติอย่างไรกับนักเรียนกลุ่มนี้ เอามา อะไรเรียกว่าอะไรอะ เอามาเข้ากลุ่ม เอามาเข้าหมู่ เข้าหมู่ ทำอะไร ซักฟอก ชำระ มาชำระ จัดการ ถ้าจะเป็นนักเรียนก็ยิ่งเป็นนักเรียนก็จะต้องพยายาม ต้องฟังครูบาอาจารย์หรือหมู่กลุ่มใหญ่ไม่ใช่ไปหลงอยู่กับหมู่กลุ่มเล็กแล้วก็ไปสร้างอะไรอะไรของตัวเองขึ้นมาอย่างนั้น มันจะใช้ได้ที่ไหน นะ เด็กๆเรายิ่งยากจะลำบาก นะ เพราะงั้นจะช่วยต้องช่วยช่วยกันหน่อยนะ ผู้ที่ตั้งใจจะมาทำงานให้พ่อท่านจะมาช่วยสร้างเมืองหลวง แต่ไม่ขอปฏิบัติธรรมจะกินอยู่ตามอัธยาศัยของตนพ่อท่านเห็นอย่างไร เอาจริงๆก็ควรจะพูดอย่างตัดฟันธงก็ออกไปซะก็ดี นะ ถ้าจะเป็นคนอย่างนั้นเพราะอาตมาตั้งใจทำงานกับคนที่ตั้งใจที่จะมาภาคเพียรปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะทำอย่างนั้นอยู่ไม่ภาคเพียรที่ทำให้ดีขึ้น ก็ควรจะออกไปซะ เพราะมันบาปทำบาปในกองบุญในคนบุญในกลุ่มคนบุญบาปมันสูง อาตมาไม่ได้พูดขู่อธิบายให้ฟังเคยอธิบายมากมายแล้ว เหมือนกับเรา เอาข้าวก้อนหนึ่งเนี่ย บาปกับบุญเนี่ยมันก็มีราคาของมัน เอาข้าวให้หมากินก็ได้บุญเท่านั้น ถ้าเอาข้าวให้คนกินคนทั่วไปก็ได้บุญมากกว่าให้หมากิน เอาข้าวให้คนที่เป็นอริยะเป็นคนมีประโยชน์ต่อสังคม ก็ได้บุญมากกว่าคนสามัญ ข้าวก้อนเท่าเดิมนี่แหละเท่าเก่านี่แหละ หรือว่าเราทำชั่ว เราฆ่าหมาก็บาปเท่านั้น ฆ่าคน มันก็บาปกว่าฆ่าหมา ฆ่าพระอริยะก็บาปกว่าฆ่าคนธรรมดา ราคาบาปมัน ฆ่าคนธรรมดากับฆ่าอริยะก็คนเหมือนกันเท่าๆกันนะ แต่มันบาปมันสูงกว่ากันอริยะยิ่งสูงยิ่งฆ่าพระพุทธเจ้าแล้วก็ เป็นไงจะบาปยังไง ขนาดไหนคนเหมือนกันนะเท่ากันคนเท่ากันนะแต่บาปมันราคาบาปมันก็ต่างกันราคาบุญมันก็ต่างกัน ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อาตมาพูดไปตามสัจจะ อาตมาก็อธิบายตามสัจจะถ้าใครเชื่อก็ควรจะต้องพยายามสังวรบ้าง ชีวิตมันไม่มีชาติเดียว ชีวิตมันมีอีกกี่ชาติ จนกว่าจะบรรลุอรหันต์นั่นแหละถึงจะบาปไม่มี แต่ถ้ายังไม่เป็นอรหันต์อยู่ตราบใดก็ยังมีบาปอยู่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะสั่งสมไปทำไม มีอยู่แต่เดิมไม่รู้ ทำมาก็มากแล้ว บาปอ่ะ แล้วยังจะทำต่อไปอีกทำไปทำไม พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าบาป แม้น้อยอย่าทำเสียเลย ท่านถึงตรัสอย่างนี้ซึ่งเป็นคำสูงเป็นคำตรัสที่วิเศษมาก อาตมาก็อยากจะขอร้องนะ ช่วยอาตมาบ้างนะขอร้อง มาอยู่ด้วยกันก็ดีแล้ว คนได้มาอาตมาก็ว่ามีบุญแล้วล่ะที่ได้มาอยู่มานะ ทำอะไรอะไรร่วมกันร่วมก่อร่วมสร้าง ร่วมพัฒนาตน มันก็ดีแล้ว ก็น่าจะตั้งใจเสียโอกาสทำไม คนไม่มีโอกาสพลเมืองพลโลก หกพันล้านกว่า โอกาสไม่ได้มีขนาดนี้ คนที่ไม่รู้โลกุตระ รู้แต่โลกียะเขาก็พยายามภาคเพียรสร้างบุญสร้างกุศล แต่มันก็เป็นกุศลโลกีก็เขาก็ได้อาศัย กุศลโลกีก็ได้อาศัย แต่มันไม่เที่ยงจะกุศลโลกีมากขนาดไหนก็ตกนรกได้ ไม่เที่ยงหรอก สูงสุดสักวันหนึ่งก็ต้องตกนรก คนที่มีความดีสร้างแต่ความดี ถ้าไม่มีโลกุตระต่อให้เป็นศาสดาถ้าไม่ภาคเพียรแสวงหาจนมาพบโลกุตระก็ต้องตกนรกอยู่ ต่อให้เป็นศาสดา ซึ่งเขาทำดีตั้งใจทำดีภาคเพียรทำดีนะ อย่างแม่ชีเทเรซ่าอย่างเงี้ยทำดีเนี่ยไม่เที่ยง ทางศาสนาที่เขาเป็นศาสนาโลกียะเป็นศาสนาที่เป็นเทวนิยมก็ตาม คนเรารู้ว่าดีคือดีเขาภาคเพียรทำดี ดีจนกระทั่งทำชั่วไม่เป็นก็ตาม มันก็ไม่เที่ยง แต่มีโลกุตระเท่านั้นจะเที่ยง เที่ยงเพราะมันหมดเชื้อ แต่คนทำดีนั่นน่ะไม่ได้เป็นโลกุตระนะเชื้อมันไม่หมด เชื้อมันตกตะกอนเป็นอนุสัย มันไม่ได้ล้าง ไม่ได้ทำลาย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ทำงานไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น แต่สุดท้ายมันมีจุดสุดสูงสุดแล้วก็ตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปนี่เป็นสัจจะ โลกิยะจะเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไป จนกว่าจะเป็นโลกุตระไม่เกิดไม่ต่ำไม่สูงไม่ไปไม่มา จนกว่าจะถึงโลกุตระ ถ้าไม่เข้ามาโทโลกุตระนี่โลกทั้งโลกมนุษย์ทั้งนั้นศาสนาไหนๆก็ทั้งนั้นไม่ใช่ไปว่าเขาไม่ใช่ว่าไปข่มเขา ไม่มีโลกุตระเขาก็เป็นโลกี ต่อให้เป็นกัลยาณชนกัลยาณธรรมขนาดไหนก็วนเวียน ดับวัฏสงสารไม่ได้ มีแต่นานเท่านาน นานเป็นหลงเสวยสวรรค์อยู่นาน ก็จนกระทั่งตกนรกคนที่ตกจากที่สูงนั่น เจ็บไหม เจ็บนะ คนที่ตกจากที่สูงนะซึ่งสูงโอ้ ยิ่งสูงยิ่งเจ็บมาก เหมือนคนที่ยึดเยอะๆเนี่ยยึดมากๆเนี่ยพอไม่ได้สมใจเนี่ยเจ็บปวด เห็นไหม อาตมาว่าทุกคนจะผ่านมามากมาน้อยก็แล้วแต่ยึดมากๆยึดกันนี้ ยึดพอไม่ได้พลาดไม่สมใจ มันเจ็บปวดมันมากนะ นั่นแหละ อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าได้สวรรค์นี่ได้ยึดสมใจก็โอ้โหเต้น อย่างพวก นักกีฬาอาตมาก็เห็นมันสร้าง สร้างอัตตาให้แก่ตัวเอง พอตีทำพอทำได้ นะ นั่นแหละมันแน่นเข้าไปยึดเข้าไปยึดเข้าไปพวกนี้พ่ายแพ้เนี่ย หกกเมนตีลังการ้องไห้แทบช็อกตายแล้วจะช็อกตายก็มีด้วย เพราะจิตมันเป็นอย่างนั้นนะ action reaction มันเป็นตามจริงเลย เนี่ยเขาก็สร้างก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไร แต่ก่อนไม่ถึงขนาดนี้หรอกไม่มีอย่างเงี้ยกรีดกรีดกรีดพอไปกรีดราคะก็ตามแต่สมราคะเขาจะสุขมากนะ พวกราคะนี่ก็แหมนี่โอ้โหไคลแม็กซ์เขาจะสุขมาก แต่เขาก็จะทุกข์มาก เจ็บปวดก็จะเจ็บปวดมาก พวกโทสะก็เหมือนกันพวกการกีฬาพวกแรงๆโทสะสายแรงราคะสายหวาน สายหวานกับสายแรงก็จะเจ็บด้วยกันทั้งนั้นน่ะถ้าไปสั่งสมลักษณะพวกนี้ให้แก่ตัวเองมาก เจ็บเจ็บมากปวดปวดมากทุกข์ทรมานมาก นี่คือโลกียะ เคล็ดลาภสมั่งเถอะเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยอย่าไปสั่งสมอย่าไปทำอะไรขึ้นมาอีกเป็นอันขาด อีกกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติถ้าไม่พยายามภาคเพียรโลกุตระให้มันถึงโล โลกุตระจริงๆไม่ภาคเพียรมาทางนี้มันก็จะวนเวียนอย่างนั้น เป็นวัฏสงสารไม่มีจบสิ้น มาเอาโลกุตระธรรมให้ได้ ยังไม่ได้อรหันต์เมื่อไหร่อย่าไปหยุดยั้ง ภาคเพียรเถอะ นะ อาตมาได้พยายามนำอะไรต่ออะไรข้อมูลอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะ ให้พวกเราได้ฟังเป็นรูปธรรมชัดๆเพราะฉะนั้นใครที่ถูกว่าถูกกล่าว ในพฤติกรรมที่เราได้ทำไปแล้วนะจงพยายามสังวร จงพยายามสำนึกดีๆพัฒนาตั้งใจใหม่ทำให้ดี นะ อาตมาเชื่อว่าพวกเราจะ กลับตัวได้ภาคเพียรได้
วัน